นี่ กัดแล้ว ได้ตัวแล้ว เนี่ย น้าไพวันน้าแมน แล้วก็หลานน้าไพวันอีกคนนึง เอ้ยปลาเกลือ เจ้า วัดกระเด็น วัดกระเด็นปลาวัดปลากระเด็นตามมันเลย โอ้
เหนื่อยชิบหาย
ปลดล็อกแล้วนะแมน ไหนปลาให้ชมเลย
มาได้โอ้ยธรรมดาที่ไหนเทียบไซส์กันหน่อยไหม
เหนื่อยชิบหายทั้งวัน ท้อ
นี่เจอ3 ทีกัดเลย
ต้องไปหาจนเจอ
ยังไม่บ้านร่องที่ผมไปตีมีกระสงขึ้นอยู่ตัวใหญ่กว่านี้
เรียบร้อยแล้วปลาตัวเล็กๆ โอ้โห ปลากระสงฮะตัวนี้ กัดอยู่ประมาณ2 รอบละ นี่ได้ตัว เนี่ยน้าไพวันพาน้องมาอีกคนหนึ่ง
กระสงอะ
กระสง
ปลาอะไรน่ะปลาช่อน
ครับ ผักตูม
นี่ไง
ผักตูม ดูปลดล็อกดูไหมนะแมนปลดล็อกน้าแมนปลดล็อกน้าแมนปลดล็อกโอ้ย
เอานะแมน
เนี่ยน้าแมนก็ทำอย่างเงี้ย
ตกปลาทำไม
โหแล้วดูดิแบบว่า
ใหญ่ด้วยนะ เฮ้ย
เป็นอาการเป็นไง
แหลกเลยแต่ไม่อยู่
ไอ้โธ่
อะไรวะวัดเน้นๆใส่ตึงๆเลยนะ
อะไรอะเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆเฮ้ยผมเห็นอะไรแป๊บๆท้องขาว
อะไรวะ
ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลา
ๆฮะ
ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลาใช่ไหม
กิ่งไม้
แห้ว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 
ลากวัวเมื่อกี้ลากวัวอ๋อแห้งวะ
อ๋อลากบัวมาอ๋อผมตกใจ นี่นะ
อย่านะอย่านะส่งขนาดนี้ อย่านะส่งขนาดนี้ ดูท่าวัดดูท่าวัดโอ้โห
อ้าวปลา
ดูท่าวัดดูท่าวัดโอ้โห
อ้าวปลาหลุดปะเนี่ย
ถามจริง ก็เห็นมันดิ้นอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ อ้าวไอ้หนูขึ้นมา ไอ้หนู เห็นแต่หัว ขึ้นมาลูกโอ้โห
อายา
หนีไม่พ้นเกลือ
หนีพ้น เข้มปี
โอ้โหทะลุแก้ม
แล้วดูวิชาปลายางเขาปลายางเขา
โอ้แน่นอน
แล้วดู
บอกแล้วอย่าห้าวอย่าห้าว
กัดแล้วครับสายวิ่ง สายวิ่งย้อน สายวิ่งอุ้ยรุด โอ้ย สายดีด้วยวัดไม่เต็ม วิ่งย้อนออกมา
ครับผมปลายางเท็กซัสครับ
โอ้โห
ใช้เป็นเท็กซัสลูกทุ่งครับโอ้ยสะบัดใหญ่เลย
โอ้โหไซส์ดี
กอมาเนียนๆไม่กัด jerk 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 2-3 ทีเรียบร้อยครับกัดสายวิ่ง
ปลายาง
สะบัดข้อก็อยู่แล้ว
เอาจนได้อะนะ
มาโอ้โห
แน่นอนจริงอ่ะแล้วนี่ว่าไงได้ยัง ยังเลย
ไปลองเช็คดู
ไปลองน้ำวันได้ปลาน้ำวันได้ปลา เย้
สนใจติดต่อร้านโอฟิชชิ่งระยองนะครับ spinnerbait จิ๋ว
spinner โอ้โหหมอเทศ
เอาเรื่อง
<laughs> ตีต่อตีต่อน่าจะมีอีกนะเนี่ย
ประสิทธิ์มา ให้หลานนี้ให้หลานนี้มันจะไม่ได้มึงได้ปลาอะไรเนี่ย
ดูเขามาเล่นปลาช่อน
โอ้โหดูนี่เนี่ยเอาดูโอ้โหตายแล้วเสียหมดเลย
ได้ปลาหมอ อยากชอบเลย spinner ด้วย
ไหนขอดูเหยื่อดิ spinner จิ๋ว หัวแดงด้วยเป็นไงรู้สึกดี ดีกว่าปลาช่อน
ตกปลาช่อน